มันน่าไหมมันน่ามีน้ำพริกกะปิไหมเนี่ย แหมวันนี้นึกว่าจะรอดพ้นปิ้นปิ้น สุดท้ายก็มาจนได้ สวัสดีค่ะ วันนี้ต้องถ่ายคลิปท่ามกลางฝนตกนะคะ ตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่ เห็นมะเขือม่วงไหม วันนี้หมิงจะพาทำมะเขือม่วง มะเขือม่วงชุบไข่ทอดนะคะ ไข่ในที่นี้ก็ไม่ใช่ไข่จริงๆเนาะ เป็นแป้งถั่วลูกไก่ค่ะ เรามาทำกันเลยเนาะ แต่คงจะไม่มีน้ำพริกกะปินะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำให้ตัวมะเขือม่วง มีน้ำพริกในตัวเอง ก็คือเราจะใส่พริกให้เขา ภาษาฮินดีเขาเรียกว่า Baigon Pakodi นะคะ ก็จะตัดแบกอนให้เป็น ไทยสไตล์นะคะ คือลักษณะเป็นมะเขือม่วง มะเขือชุบแป้งทอด เอ้ย มะเขือชุบไข่ทอด อุ้ยวันนี้พูดผิดพูดถูก ได้ยินเสียงฝนและอารมณ์เสีย ที่จริงถ้าเป็นแบบว่าปากอรี่ที่อินเดียน คนอินเดียทำเลยนะคะ เขาก็จะเอา หั่นแล้วนะคะ จะเอาตัวเนี้ยไปต้มก่อน สักแป๊บหนึ่ง ให้มันสุก แล้วถึงจะค่อยเอามาชุบทอดว่างั้น แต่ไม่หญิงอ่ะ คนไทยเรา ตัดเลยชุบเลยทอดเลย อร่อยเลย ไม่ต้องก็ได้ ที่จริงต้องใส่ขิงด้วยนะคะ แต่ครั้งนี้ขออนุญาตไม่ใส่ค่ะ ขอเป็นพริกอย่างเดียว ไม่ตรงไม่เตรียมอะไรแล้วตัดกันสดๆเลย โอเค เตรียมหม้อมาเลยนะคะ เราจะใส่แป้งถั่วลูกไก่ไปถ้วยหนึ่ง แป้งสาลี สักเล็กน้อยนะคะ พอกรอบ แล้วก็จะใส่เป็น เบกกิ้งโซดา นิดหน่อยนะคะ ใส่เยอะเดี๋ยวแข็ง เกลือ ติต่างว่าเขาคือไข่ ตอนนี้กระทะก็ ตั้งเตาตั้งน้ำมันไว้รอแล้วนะคะ เราจะใส่ มาซาล่า3อย่างนะคะ เป็นเกลือ ขมิ้น แล้วก็ลูกผักชีป่น แค่นี้นะคะ ไม่ใส่เยอะ แล้วเราก็จะใช้ค้อนช้อนคนให้เข้ากันนะคะ ช้อนเป็นค้อนนี่ ใส่น้ำไปทีละหน่อยนะคะ คนให้แป้งแตกก่อน พอแป้งแตกดีแล้วใส่น้ำเติมเข้าไปอีกนะคะ ให้มันเหลวพอดีพอดี และไข่ของเราพร้อมที่จะชุบทอดแล้วเนาะ เดี๋ยวไปที่กระทะกันเลยค่ะ ตอนนี้น้ำมันก็ร้อนแล้วนะคะ เราก็จะทำการชุบมะเขือของเราค่ะ มะเขือชุบแป้งถั่วลูกไก่นะคะ หย่อนใส่กระทะไปเลย ทอดไฟอ่อนๆนะคะ เพราะอันนี้เป็นมะเขือดิบ ถ้าเราทอดไฟแรงเนี่ย เขาจะไหม้ซะก่อนที่มะเขือจะสุก เหลือพื้นที่ให้หย่อนอีกไหมอ่ะ พอละ ฝนตกแบบแรงมาก เดี๋ยวทอดกันเสร็จแล้วนะ เรามาช่วยกันดูเนาะว่ามันเหมือนมะเขือชุบไข่ทอดบ้านเราไหม อยากจะได้น้ำพริกกะปิจริงๆ ใครใจดีช่วยส่งกะปิเจมาให้แม่หญิงได้ไหม จะทำน้ำพริกกะปิกิน อ่ะ ตอนนี้ก็เหลืองได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะตักเขาออก เสร็จแล้วก็หย่อนชุดใหม่ลงไป หมดแล้วนะคะมะเขือ2ลูกทีนี้ก็ทอดอย่างเดียวค่ะ สาวกไข่เจียวรอพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำไข่เจียวให้ดู อ่ะ อีกรอบหนึ่งก็น่าจะเหลืองแล้วโอเคเหลืองแล้วนะคะ เอาขึ้นได้เลย งานนี้ไม่ต้องดราม่าเรื่อง น้ำมันนะคะเพราะมันเป็นของทอดมันต้องน้ำมันอยู่แล้วแล้วน้ำมันที่ใช้ก็เป็นน้ำมันมัสตาร์ด โอเคไปใส่จานกันค่ะ ดูสิคะ มะเขือม่วงชุบไข่ทอดของเรา โอ้ยมีเลื่อนอีก มันน่าไหมมันน่ามีน้ำพริกกะปิไหมเนี่ย แหมวันนี้นึกว่าจะรอดพ้นปิ้นปิ้น สุดท้ายก็มาจนได้ อ่ะน้ำพริกกะปิไม่มี ใส่กินกับซอสแทนแล้วกัน บีบไม่ออกอีกบีบเลยอีกอุ้ย คุณหญิงเอ้ย อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ มะเขือม่วง ชุบไข่ ทอดไข่แป้งถั่วลูกไก่ นะคะวันนี้เล่นง่ายๆกินง่ายๆทำง่ายๆไม่ต้องเรื่องมากถ้าใครสามารถจะทำน้ำพริกกะปิเจได้นะคะก็จัดเลยค่ะอันนี้กินคู่รับรองฟิน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ